เอ้ย วันทาองค์ทรงพิสูจน์แห่งพุทธศาสตร์ ครองอาวาสน้อมนำ ทำวิธี โพกบเจ้า บริบูรณ์คุณความดี คู่กรุงศรี เรืองรุ่ง ทุ่ง บาง บาน พระครูพุทธสิริวัฒน์ประกาศชื่อ นามระบือทั่วแผ่นดินถิ่นสถานทุกยานยาวเล่าลือคือตำนานที่เล่าขานศักดิ์สิทธิ์ฤทธาคมหลวงพ่อเมียนห้ามอสิทธิ์ขอกล่าวถึงเรื่องราวความดีที่สร้างสมมหาเวทพุทธมนต์ชนนิยมท่านอบรมจริยาเป็นอาทินปาริสุทธิ์เนืองนิด กิจวัตร ปฏิบัติเพียรสร้างทางกสิณบำเพ็ญพรตงดงามนิยามยินการุณรินเอื้อเฟื้อเพื่อปวงชนพุทธศาสตร์ไสยศาสตร์ฉลาดรอบตามระบอบกอบเกื้อเพื่อแผ่พ้นทั้งบัวบางท้ายบานยานตำบล ใครทุกทนเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีหลวงพ่อเมียนเปลี่ยนทุกข์ สุขสวัสดิ์สารพัดโรคภัยพายหลีกหนีอาคมเวทเมตตาแห่งบารมีทรงผู้เป็นปูชนีอำนวยชัย บุญยฤทธิ์ห้ามอก็เกิดจิตประกาศสิทธิ์สุดลำคำขานไข มีค่ายิ่งมิ่งเมืองเรื่องลือไกล เปรียบอุไรค่าแมนแสนตำลึง หนึ่งหมอมีอิทธิภาพปราบปีศาจที่ร้ายกาจเกรงแรงไม่แข็งขึงหลีกลี่เพ่นเนรางต่างพรันพรึงเปรียบประหนึ่งวันเดชเวสสุวรรณพญายมคมระยับ ขับสิ่งชั่วผีจึงกลัวไม่กล้ำกลายห่างหายหันฤทธิ์หลวงพ่อปลูกเสกลงเลขยัน อัศจรรย์เหลือล้นมนพุทธาหมอที่สองน้ำมันอันเรื่องเวทยาวิเศษประสานกระดูกผูกคาถาคาถาทิพอาถรรพ์ น้ำมันยาเสกรักษาต่อติดสนิทนานสรรพคุณวานยาวิชาขมังอาคมคลังเพ่งจิตอธิษฐานตำรับเก่าเป่าป้องของภัยพานยอมบันดาลดลขจัดพิบัติภัยสาบหมอไม้เพื่อการประสานสนิทกระดูกติดเชื่อมต่อก็เกิดใหม่ ประกอบมนต์น้ำมันเร็วทันใจสำเร็จได้ด้วยวิชาปัญญายงเป็นเอกในสัพพยาตำราหมอจิตหลวงพ่อเต็มเติมช่วยเสริมส่งที่แตกหักรักษาหายดังใจยงดำรงเมตตามันนิรันดรสี่มอมาคานมากมากด้วยฤทธิ์มนต์ดำพิษคุณใส ไล่ทายทอนต้องลมเพลมพัด กำจัดจรบรรเทาทอนอาถรรพ์อันตรธานหลวงพ่อคุ้มครองปกป้องปักเป็นสวัสดิมงคลพ้นภัยสารบารมีศักดิ์สิทธิ์เป็นนิจการเกษมสมานสุขทั่วทุกครัวเรือนห้าหมอมนน้ำมนต์ผลสำริดพรประสิทธิ์โชคชัยหาได้เหมือนพุทธมนต์ผลแห่งธรรมย่อมย้ำเตือนไม่คลายเคลื่อนเน้นให้ทำแต่กรรมดีเมื่อรับพรพุทธคุณคูณพาสุขบำบัดทุกข์ทั่วนาบุญราศีทั้งลาภยศสรรเสริญเจริญทวีกายวจีสุจริตทั้งจิตใจ อาคมคลังทั้งปวงของหลวงพ่อคือห้ามอครบถ้วนล้วนยิ่งใหญ่ชนทุกหมู่อยู่เย็นเป็นร่มใสร่มโพทองร่มไพรโรคภัยผ่านสาบซึ้งคุณล้นสวงหลวงพ่อเมียนจึงภาคเพียรจารึกรำคำไขขานประกาศกล่าวเล่าเน้นเอ่ยเล่าเน้นเป็นตำนานเอกอาจารย์แห่งชาวกรุงเก่าเอ่ย
คราวนี้เมื่อมีความรู้มีมีรู้คือรู้เท่ารู้ทัน ของจิตใจนั่นแหละ คราวนี้มันจะไม่เครียด เพราะอะไรที่มันเกิดขึ้นมันรู้แล้วว่าสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นน่ะมันจะดีไม่ดี